ลำแพนไปไหนอ่ะ ฮะ
ใส่เกือบข้างเดียว
โอ้ยใจเกือบข้างเดียวลำแพนบ๊ายบาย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 
เรียบร้อยไม่กินข้าว
บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศก็
อีหยังก่อนเพิ่นเอิ้นหยังก่อน เพิ่นเอิ้นว่าจังไดก่อน
คุณ คือฮอดกันเด้อแปดเก้าเดือนน่ะ
จ้าคือหอดอยู่
โอ้ยโดนคางเนาะแปดเก้าเดือน
ว้ายลองเบิ่งซั้นแหล้วมันบ่มีมื้อหยุดอีหลีเนาะ
มันแม่นอีหลีบ่แปดเก้าเดือน
บ่มีมือหยุดติ
อืมมกรากุมภาเมนาเมษานี่เต็มหมด
คือหอดก็จะเห็นเจ้าซุมืออยู่
เออ
เจ้าสิบ่เห็นข่อย
แม่นเจ้าเจ้าก็สิได้ยินแต่เสียงข้อยนั่นล่ะยาย
ประวัติศาสตร์แล้วนี่
ตั้งแต่เสียมากับพ่อล่ะ
ฟังแต่เสียงข้อยสิเอิ้นใส่อยู่ดอกสิ
ประวัติศาสตร์ว่า
สิเอิ้นใส่อยู่ดอก
เป็นคักเป็นแน่
ก็สิถามว่าอั่นยายหวานกินข้าวกับหยังน้อมื้อนี้ถามในคลิปนะ
ถามในคลิปนะคะ
พ้อกันในคลิปเด้อ
บรรยากาศไหนผู้ใดสิถ่ายมาของผู้ใดนั่น
เออ แม่น น้องจินครับ
อ๋อตา
อ๋อน้องจิน น้องจิน
มันนั่งอยู่นะ
ปิยพรครับอู้ยได้รถใหม่ปีนี้
ไปละรถ
ดีใจนำเด้อ
ฮะ
สิขึ้นรถ
นี่พ่อขั้นนี้ดิ
สิขึ้นรถใหม่เด้อปีนี้
รถใหม่พร้อมเด้โอ้ยธรรมดาเด้รถใหม่ด้วย
เออ
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยของเจ้าของก็คือกันของของกับไม่อ้างกันเนาะ
เออ มีแต่ผู้ใดรถใหม่โอ้สมแล้วสมแล้ว
แซวอยู่ก็หล่ะเฮ้ย
เสียงอีสานก็นั่งหกล้อล่ะเนี่ย
อืมรถน้ำบ่แต่ตะกี้
ฮะ
นั่งรถน้ำแม่นบ่รถแก่น้ำแม่นบ่
ทางกันสี
<laughs> โอ้จั่งซี้บ่
เออรถสส
<laughs>
เอาบ่พ่อถ้ากี่พ่อก็นั่งรถหกล้อข้างหน้าแม่นบ่
เยี่ยมเยี่ยมง่ายแบบนี้เลย
เออก็ไม่รู้
ไหน
แต่ว่ามีโซเฟอร์
ไม่ได้แล้วเนาะก็เทียนน้อยตั่วเนาะ
เออ
เนาะขันหา
คันหาเทียนน้อย
เอาเดี๋ยวให้เราไปซื้อก็ได้
มี
อืมผู้ใดไปรับก็แวะซื้อตั่ว
มีโซเฟอร์ให้ให้อยู่แล้ว
บักมีผ้าไปจับจีจีพีเอสไปเขาป่าเขาเวียงเขาปายุค่าไป ฮอดสุดครับ
เอ้า แต่ตะกี้มันมี จี พี จี พี เอส อยู่ติ
บ่มีเด้อ
เริ่ม
เออ
พ่อ
มีเด้
บ่
มีอยู่บ่พ่อ
จักแล้วว่ามีบ่
เอาก็เจ็ดแปดปีขึ้นหลังนี่ไหม
มี
โอ้มีอยู่ค่ะเจ็ดแปดปีแต่ว่าคันหลายกว่านั้นบ่มี
บ่
เออมันพศ ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้านี่นะ มันเริ่มมีตัว แม่นบ่
ที่แรกเขาเริ่มเฮ็ด จี พี เอส ออกมากะเขาก็
อันนั้นไว้ใส่อันนั้นก็ได้แม่อัน
รถก็ลงทางไปจักไปติดสะพานจักไปติดหัวติดอีหยังเด้เฮ็ดจี
อันไว้ใส่ต้นไม้ วางไว้มันเน่าๆเราใส่ต้นไม้
พี เอสใหม่ออกมา คนไปตาม จี พี เอส
เขาพูดเอาใส่ปลากับอันอันนั้น
บ่ายแล้วเดะ ว่าสิไปแล้วเดะคือบ่น้อฮึ
มาซุ่มอยู่บนนั้นบอก
จัก
พอที่เรามาซุ่มเขาก็ทากัน
เขาก็ท่าแหล้วสอว่าเลาบ่ทันตื่น
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
บ่ซุมก็สิมีแต่แดนเซอร์กับนิดหน่อยเลาเว้าบ่โดนดอก นี่เด้อ เรามาสมัครขับรถรับเลาแหน่ปิยพรน่ะ
ไป
อันนั้น
นั่งให้ทันบอก
เสื้อสีส้มอะ
เอา
ย่าง แต่เลาย่างก็สิบ่ไหวอยู่
นี่ คนใช้ลาน
จักแหล้ว สิ อยู่ศรีสะเกษเลาว่ะ สาวสาวสองคนอีกเก้าเดือนเจอกันนะ
อีกเก้าเดือน้
โอ ยโดนกากแข
เหงาเหงาแท้
แต่แกมากูมือกูมือกันยังเนาะ
เออ
อื
แม่แม่
ม
เอ้า
แม่เหงากะให้ซอซอเราไปดูอยู่ไปดูอยู่เด้ไปไกลแถวบ้าน
เอ อ
พาไปน้ำดอก
เฮา
ยายวันถูเอาหน้าขึ้นมายายวัน
ไปลำพอลำแพ้ลำเพื่อนลำอย่าง
เอ อ ยายหวานเอาหน้าเข้ามายายหวานเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ข้าวเดียวหนึ่งเด้
เออ เออ แจ๋ว
ข้าวเดียวหนึ่งเด้
เรียนพวก
โอ้ยข้าวเดียวหนึ่งมาสอบมา
เดือนกว่า
เดือนกว่านี่คราวเดียววึบวับวับ
ข้าวเดียว
โอเคเด้อ
ไปเดะ
เออ
เอา
วัน
จ้าจ้า
ข้าวเดียวว่า
มาสอบข้าวเดียวหนึ่งของเราไปนะ
ไปย่างเลย คือยังบ่ทันได้ปิดวงบ่สอบความรู้สึกว่าคือยังเฮาบ่ทันพัก
บ่โดนโดนบ่เป็น
ขนาด ขนาดว่า อ่า มินิเนาะ สิงหาก็ยังแป๊บเดียวเนาะ
อืม
น่ะแป๊บๆเหรอ
อืม
ข้าวเดียวหนึ่ง
แต่ว่าช่วงว่าหันน่ะอันอันช่วงนี้แป๊บๆแต่ว่าช่วงว่าหันน่ะโอ้ยยามใดสิเปิดวงยามใดสิเปิดวง
อืม
ยามใดย่านไม่เขาน้ำเกลือก้อนนี่
พอมันโดนแรงแล้วนี่
โอ้ย
ออกวงไปแล้วก็สำบายดอกบัดนี้ อยู่ไผอยู่มันบัดนี้
มาเป็น
<laughs> อยู่ไผอยู่มัน อิหยังเกาะ จักหมากอิหยังนี่ข้อยบ่เคยกิน เขาว่ามาแต่ภาคใต้พู้น หมากหยังนี่ซ้อนี่ โอ้ แดด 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 แดดมา กลางคืนก็
เออไปนั่งภาวนาอยู่หันล่ะ
ผู้ใด
เดี๋ยวเฝ้าล้างมือล้างอย่างตัว หัวมันเหม็น
เออ
เออ เดี๋ยวยี่สิบนาทีแปลจะไปนั่นเดี๋ยวพอพอดีก็บอลลงมาพอดี จะได้เจิมจะได้อีหยังให้มันเรียบร้อย เออตับว่าต้องต้มกับซอยเป็นเครื่องในใส่อะไรตัวไม่ค่อยเป็นตาแซ่บ
ชาติสิไปแล้วบ่
เดี๋ยวให้แป๋วเฮ็ดเด้อค่อยแซ่บ
โอ้แม่ก้อยให้ซื้อๆแม่เพื่อนเลย
ดอกไม้แล้ว แม่หมายถึงว่าอันตับแม่แม่
ไปทางวัดไหน
เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีค่อยไปวัดโน้นออมแก้ว
ทางใด ไปหาของ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวอันสี่แยกตรงไปจนสุดซอย มันจะเจอบึง
เลยเฮียนแม่สุภาพบ่
ก่อนบ้านแม่สุภาพ เขาออก เขาออกสี่แยกกำลังบอกเขาออกสี่แยกแล้วเขาตรงไปสุดซอยมันไปบ่ได้เขาเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันก็ไปบ่ได้อีกเลี้ยวขวา วัดโน้นออกแก้ววัดเจดีย์นี่ไหม
บรรยากาศครับ
ตรงไป มันจะเจอบึงมันไปไม่ได้
หูอยู่ บ่ทันได้ฮอดก่อน
อืม
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยว
วัดที่เฮา
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
ท่วงแหม
ข้างหน้าก็เจอบึงอีกแล้วก็เลี้ยวขวา
อ่าแล้วก็ตรงอ่า
คัน
วัดที่เฮาท่วง
คันเฮาตรงไปมันจะไปไปบ้านแม่
เออบ่ทันได้ฮอดเฮ็ดแม่สุภาพแยกแรกเลยศาลาไป
เฮาเลี้ยวขวา แป๊วกับไปน้ำเล่าแป๊วกับไปน้ำเล่ายี่สิบนาทีคอยไปรับเฮาเห็ด
อืม
เอาเอาคู่ต้นไม้มันนะ
อันนั้นอยู่
น้องคู่ต้นไม้ตามห้องไปจอดรถ
เออไป น้อง เดี๋ยวหุ้นใจไปแป๊วไปเป็นมูเล่าเขาอยู่บ่เนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
แล้วก็โทรบอกพี่ บอกว่าเออมารับแม่ได้
เบิ่งดูกุญแจอยู่ข้างประตูบ่
เดี๋ยว
เอามาใส่พวงนำ
เอามาใส่ไว้ข้างนี้กับแม่ปีกับพี่โดมพี่โดมกับลูกไส้
ได้
ใครอยู่ดอกมีหมู่
หลังไปต้องกันตัวไปปีกันสีได้สบายตัว
แม่น เลาลำบากมาโดนแล้ว
ไปหอกก้อนเจ้าคนเด้
ได้แล้ว
วันที่นี่
ได้หนีแล้ว
เจ้าคือว่าสิไปฮอดก่อนข้อย
เออแล้วขับรถคันนี้แล้วไปรถคันนี้ตื่นมาคันนี้ต้องไปเร็วเด้
เพื่อ เพื่อ อั่น เขาสิแล้วข้อยฮอดไสแล้ว
เขาออก ใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็บอกให้ช่างเตือนเทียนมานั่ง
เทียนน้อย
ก็บอกไปหรอให้แป้วล่ะ
ท่านได้ไปก็สิได้ไปนำกัน
แป้วอยู่ร้านค้าน่ะไหมราคาตรงขามกับบอดี้บึงอ่ะ เทียนหน่อย
เห็นอยู่เมื่อวานนี่ขี่ไก่ไอ้ช้าในทวงอยู่วัดวัดคือมีหลายบ้าน
อิหยัง กระเช้าโอ้
บ้านนี้คือมีหลายวัด
เอากระเช้ามาให้ติยาย
บอกมา
บ้านนี้คือมีหลายวัด
มันก็สิมีอันแยกกันว่าหมองที่เฮาอันสนามอัน
พ่อแม่ได้กินไปกินมาแต่กินกับบ่มาปานนี้เตรียมเบิ่งแล้วมันแซ่บ
เบิ่งตลาด เก้าตรงไปที่เป็นร้านค้าอยู่ขวามือ
แซ่บมันหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว
แต่พ่อลำแพนกิน
ตรงไปเลยบ่ต้องไปเลี้ยวใส่
กินบ่
เออหุ่นจักอยู่นี่
ออกจากสี่แยกแล้วก็ตรงตรง
แล้วพ่อลำแพนกินอยู่
อันข้ามถนนไปนี่เปื้อมันสิไปตามหนอง
อืม เอาขอบคุณทุกกำลัง
เลี้ยว
ไปก้อน
ใจครับ
ซ้าย
หนองอัน
พี่น้องเดี๋ยวก็สิเตรียมตัว
เออก็เลี้ยว
แม่น
เดินทางแล้ว
ซ้าย
ไปเลี้ยวขวา
เลี้ยว บานนี้เลี้ยวซ้ายมามันสิเป็นซอยแล้วก็เลี้ยวขวาไปประตูโค้ง
นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เห็นอยู่ในทวงอยู่ไอ้
มองนั่นล่ะ
สวัสดี
สุภาวัด
แต่
ครับผม
ที่ไหนวะ
ว่าก้อนอัน